มีพอมีพอกินนี้ ก็แปลว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ถ้าแต่ละคนมีพอมีพอกิน ก็ใช้ได้ ยิ่ง ถ้าทั้งประเทศ มีพอมีพอกินก็ยิ่งดี และประเทศไทยก็ เวลานั้น ก็เริ่มจะเป็น ไม่พอมีพอกิน บางคนก็มีมากบางคนก็ไม่มีเลย แต่สมัยก่อนนี้พอมีพอกินมาสมัยนี้ชักจะไม่มีพอมีพอกิน จึงต้องเป็นนโยบายที่จะ ทำเศรษฐกิจ พอเพียงเพื่อที่จะให้ทุกคน พอเพียงได้ ไอ้พอเพียงนี้ก็หมายความว่ามีกินมีอยู่
โรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 99/5 หมู่ 3 ตำบลบ้านสวน อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี เปิดสอนระดับประถมวัยถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนายประภัส กังวานพนิชเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยาได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบริหารการจัดการศึกษา พร้อมทั้งจัดกระบวนการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้เรียนเกิดอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงตามแนวการปฏิรูปการศึกษาให้ความสำคัญและเชื่อมั่นว่าการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา เป็นวิธีปฏิบัติในชีวิตการปฏิบัติงานและชีวิตประจำวันของครูและบุคลากรทางการศึกษา จากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาเป็นที่ยอมรับของชุมชนและบุคคลที่เกี่ยวข้อง และมีผลการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนสามารถรับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา
บทบาทของผู้อำนวยการศึกษาในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการบริหารสถานศึกษา เพื่อขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียงให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการสร้างความตระหนักความเข้าใจให้กับคณะครู บุคลากรภายในสถานศึกษา จัดการศึกษามุ่งส่งเสริมการเรียนรู้บ่มเพาะผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่อย่างพอเพียงและดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขโดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยาคณะครูคณะที่ปรึกษาชุมชนโรงเรียนเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนผู้นำผู้บริหารท้องถิ่นสนับสนุนงบประมาณทั้งแรงกายแรงใจเพื่อให้โรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยาเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาอย่างยั่งยืนตลอดไป
สวัสดีครับผมดร.เดชณรงค์ไพบูลย์นันทพงศ์ ตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา ที่ผ่านมาได้รับการแจ้งข้อมูลข่าวสาร จากท่านผอ.จากการประชุมจากคุณครู มาโดยตลอด รวมถึงการก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งตัวผมเองและคณะกรรมการนั้น รวมถึงองค์กรหน่วยงานได้เข้าไปมีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชม ได้เห็นถึงการพัฒนาศูนย์ดังกล่าวพัฒนาสถานที่ที่ดีขึ้น สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นรวมถึงศักยภาพของคุณครูและนักเรียน ที่มีการพัฒนาที่ดีขึ้น ก็ผมเองในฐานะของประธานคณะกรรมการสถานศึกษาได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง และยินดีให้การสนับสนุนโรงเรียน ทางด้านการจัดหาอุปกรณ์เพื่อใช้ในการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ดังกล่าว เพื่อเป็นประโยชน์ กับ บุคลากรทางด้านการศึกษาและนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับผมวิสุทธิ์รวยลื่นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองบ้านสวนจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็เป็นคณะกรรมการ ของโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยานะครับ ผมก็ได้รับรู้ โครงการต่างๆของโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา รวมถึง การมีศูนย์พัฒนา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็ได้รับรู้และได้มาร่วมกิจกรรมจน นำความรู้นั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อไปเผยแผ่ในหน่วยงานและองค์กร ต่างๆนะครับ ในฐานะตัวผมเองเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็ได้สนับสนุนในเรื่องต่างๆเช่นด้านปัจจัย ก็จะได้ให้ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ มีการขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ได้นำไปเผยแผ่ไปสู่ทางชุมชน นะครับ ส่วนทางโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา ได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เป็นการพัฒนาในด้านที่ดีของโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยานะครับ ผมในฐานะเป็นตัวแทนองค์กรส่วนท้องถิ่นก็ได้เห็นควรให้การสนับสนุนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวอนุมาพิลาวุฒิ คุณครูแกนนำจากกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จากการที่ท่านผู้อำนวยการได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการบริหารจัดการในโรงเรียน รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครูนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เริ่มแรกเองดิฉันมีความวิตกกังวลเล็กน้อย เนื่องจากพื้นฐานความรู้เดิมของดิฉันและคุณครู หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง น่าจะเหมาะกับสังคมชนบท และชาวเกษตรกรมากกว่าสังคมเมืองค่ะ ต่อมาได้รับการบ่มเพาะความรู้จากท่านผู้อำนวยการ จากการศึกษาดูงาน โรงเรียนที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ทำให้ดิฉันและคุณครู มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมากยิ่งขึ้น ดิฉันเองในฐานะครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษา แน่นอนค่ะ เป็นวิชาที่มีเนื้อหาค่อนข้างมาก นักเรียนเบื่อหน่ายไม่ชอบที่จะเรียน ดิฉันจึงได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยศึกษาหาความรู้สื่อต่างๆ นวัตกรรม เพื่อนำมาสอนนักเรียน นักเรียนมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งปลูกฝังความรู้ คุณธรรม จริยธรรมให้กับนักเรียน ดังที่ว่าไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยาก จึงจำเป็นต้องปลูกฝังนักเรียนตั้งแต่เล็กๆค่ะ พร้อมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข รับวัฒนธรรมต่างชาติ แต่ไม่ละเลยวัฒนธรรมไทยค่ะ จากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ผลที่ได้คือนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยดิฉันสังเกตจากการใช้ชีวิตของนักเรียนในโรงเรียน การถอดบทเรียน ทั้งเรื่องการเรียน การทำงาน และการใช้ชีวิตประจำวัน นักเรียนสามารถทำได้ดีค่ะ และนี่คือสิ่งที่ดิฉันภาคภูมิใจในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน และประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนค่ะ
สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ผมชื่อเด็กชายอิทธิกรทองเปลว เป็นนักเรียนแกนนำของโรงเรียน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ก่อนหน้านี้ผมเคยคิดว่ามันคือการปลูกผัก การเลี้ยงสัตว์ และเหมาะกับคนที่อยู่ชนบทเท่านั้น แต่พอผมได้รับการบ่มเพาะความรู้จากผู้อำนวยการ จากคุณครูก็ทำให้ผมได้มีความรู้ว่า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำมาปรับใช้ได้กับทุกคน ทุกสังคม สำหรับผมเองได้นำมาปรับใช้ในการบริหารเวลา เมื่อก่อนผมใช้เวลาได้ไม่คุ้มค่า งานทุกอย่างทั้งเรื่องการเรียน เรื่องงานบ้าน และเวลาส่วนตัวมันตีกันไปหมด แต่พอผมมีความรู้มาถอดบทเรียนตามหลัก 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ ผมก็มีความรู้ในการจัดการกับเวลา จัดการงานตามลำดับความสำคัญ ทำงานอย่างถูกต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่น ทำงานต่างๆอย่างพอเพียง พอประมาณ ใช้เวลาให้เหมาะสม เวลาที่เหลือผมก็จะแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆ เพื่อใช้ทำประโยชน์ต่อสังคม โดยที่ไม่กระทบต่อการเรียนและงานในครอบครัว จากการถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผมสามารถบริหารเวลาได้อย่างเหมาะสม ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และนี่ก็คือเรื่องเล่าของผม ขอบคุณครับ
แหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา ด้วยบริบทของโรงเรียนเป็นชุมชนเมือง ไม่มีพื้นที่เหลือสำหรับการเพาะปลูกหรือการเกษตร โรงเรียนของเราจึงเน้นไปในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน โดยการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสอน ให้นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยมีแหล่งเรียนรู้ทั้งหมด 6 แหล่งเรียนรู้และ 6 กิจกรรม ดังนี้ 1. แหล่งเรียนรู้น้ำยาชีวภาพพอเพียง 2. แหล่งเรียนรู้อาชีพพอเพียง 3. แหล่งเรียนรู้รอบรู้กับมัคคุเทศก์น้อย 4. แหล่งเรียนรู้หนูน้อยนักประดิษฐ์ 5. แหล่งเรียนรู้เกษตรไร้พื้นที่ และ 6. แหล่งเรียนรู้ธนาคารสร้างภูมิคุ้มกัน และกิจกรรมของนักเรียนแกนนำ ดังนี้ 1. กิจกรรมมหกรรมอาหารนานาชาติ 2. กิจกรรมน้ำดื่มสุขใจ 3. กิจกรรมคณิตเส้นได้ 4. กิจกรรมสภาจิตอาสา 5. กิจกรรมหมอภาษา 6. กิจกรรมสมุนไพรไล่ยุงจากการบ่มเพาะและจัดกิจกรรมทั้งการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกห้องเรียนทำให้ครู บุคลากร และนักเรียนของโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา มีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การดำเนินชีวิตประจำวัน และสามารถเผยแพร่ได้ การดำเนินการในด้านต่างๆ ซึ่งสมควรได้รับการประเมินผ่านเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา มีดังนี้ 1. ด้านบุคลากร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ครู เช่น การมาทำงานอย่างเต็มที่ เต็มเวลา เต็มความสามารถ ผู้บริหารบ่มเพาะชักจูงให้ความรู้ ถ่ายทอดประสบการณ์ในที่ประชุมครูทุกครั้ง จนครูเชื่อและเกิดศรัทธา ในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษามาใช้ในชีวิตประจำวัน และการทำงาน ขยายผลให้กับโรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนบ้านคลอง 18 คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชนอยู่ในระดับคุณภาพที่ 5 ครู ครูทุกคนมีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลังเข้ารับการอบรม หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ห้องประชุมพงไพบูลย์และศึกษาดูงาน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา เข้าร่วมศึกษาดูงาน โรงเรียนหนองน้ำเขียว โรงเรียนอนุบาลหนองใหญ่ โรงเรียนบ้านหนองชาก โรงเรียนหนองใหญ่สิริวรวาส โรงเรียนบ้านหนองสองห้อง โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย และนำผลจากการศึกษาดูงานมาออกแบบการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน โดยนำมาจัดแผนบูรณาการแบบสหวิทยาการทุกชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยศึกษาโครงสร้างหลักสูตร มาตรฐาน ตัวชี้วัดในแต่ละกลุ่มสาระที่จะบูรณาการ และออกแบบการจัดการเรียนรู้ เตรียมอุปกรณ์ ใบงานการถอดบทเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สื่อหรือนวัตกรรมการเรียน โครงงาน ป้ายความรู้ หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 จากอินเทอร์เน็ต การวัดผลประเมินผล โดยจัดเป็นแหล่งการเรียนรู้แบบบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ สู่วิถีพอเพียง สามารถเป็นวิทยากรให้กับโรงเรียน หน่วยงานภายนอกได้ อยู่ในระดับคุณภาพที่ 5 นักเรียนโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้ของแต่ละระดับชั้นปีการศึกษา และปฏิบัติตนให้ดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลง สามารถอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง ซึ่งเห็นได้จากการปฏิบัติตนอยู่อย่างพอเพียง ในการจัดกิจกรรมแต่ละกิจกรรม สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน และสามารถปฏิบัติจนเห็นผล เช่น การประหยัดอดออม เลือกซื้อของที่จำเป็น เรียนรู้การทำงานร่วมกัน การนำสิ่งของเหลือใช้ มาทำให้เกิดประโยชน์ อยู่ในระดับคุณภาพที่ 5 คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ในขั้นตอนสำคัญทุกขั้นตอนตามแนวทาง ดังนี้ 1. ร่วมกำหนดแนวนโยบายและการวางแผน 2. ร่วมให้ข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะในกระบวนการพัฒนาหลักสูตร 3. ร่วมจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การจัดสภาพ และบรรยากาศในสถานศึกษา 4. ส่งเสริมการเรียนรู้และการปฏิบัติตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสถานศึกษา ที่บ้าน และสถานที่อื่นๆ 5. ร่วมติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ให้การสนับสนุนเรื่องของการจัดกิจกรรม และการให้ความร่วมมือในด้านการส่งเสริม ในด้านของการขับเคลื่อน การจัดโครงงาน เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ในระดับคุณภาพที่ 5 2. ด้านการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม มีผู้รับผิดชอบโครงการอย่างชัดเจน ครู นักเรียนร่วมกันจัดบรรยากาศ และพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หน่วยงาน ชุมชน สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสมและปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรม และสามารถเข้าเรียนรู้ได้จริง มีการประเมินผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อยู่ในระดับคุณภาพที่ 5 3. ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก การขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาและความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนจนได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงสามารถเป็นพี่เลี้ยงให้กับโรงเรียนบ้านคลอง 18 จนได้เป็นสถานศึกษาพอเพียง ในปีพุทธศักราช 2559 อยู่ในระดับคุณภาพที่ 5 นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยาได้น้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ว่า เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาปรับใช้กับการบริหารการจัดการในสถานศึกษา ดังนี้ เข้าใจ หมายถึงความเข้าใจอย่างแจ่มชัดในประเด็น จุดมุ่งหมาย ทิศทางของการดำเนินงาน เข้าถึง หมายถึงการเข้าถึงปัจจัยในการดำเนินงาน เช่นองค์ความรู้ หลักการแนวคิด ทรัพยากรการบริหารต่างๆ ของงานที่กำลังทำ พัฒนา หมายถึงการลงมือกระทำ และหาทางต่อยอดองค์ความรู้เดิมให้ดีขึ้น ที่เรียกว่า นวัตกรรม ส่งผลให้การบริหารการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา พัฒนาไปอย่างมีคุณภาพ และต่อเนื่อง